เจียวครับรถบางกันเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งเก๋ายิ่งขับยิ่งมีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะพา Dragon Max กันนี่ไปแอล สี่จุดเช็คอินในจังหวัดเชียงรายบอกเลยว่าแต่ละตีเนี่ยคลาสสิกแพ้รถกันนี่แน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตีแรกที่จะปาไปนะครับคือนี่เลยอนุสาวรีย์พญาเมงรายปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังรายผู้สร้างเมืองเชียงรายและล้านนาให้เกรียงไกรครับ มาเจียงไฮ้ทั้งทีถ้าแวะมาแวะปอขุนเมงรายก็เหมือนม้ามาถึงนะครับวันนี้ก็แวะมาเอาเลือกเอาใจกันสักหน่อยขอให้ทริปวันนี้ของเขาราบรื่นครับ ครับเลยมาแหมน้อยนะครับปามาตินีบ้านสิงห์ไคลเป็นอาคารโบราณอายุกว่าร้อยปีสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบปัจจุบันได้รับการบูรณะปรับเปลี่ยนเป็นมูลนิธิมดชนะชัยโดยชั้นล่างเป็นร้านกาแฟครับ
คาปูชิโน่เย็นหวาน
และชั้นสองเป็นการแสดงผลงานศิลปะ บอกเลยว่าตีนี่คลาสสิกมากๆคือความรู้สึกเหมือน Dragon Max ของเราเลยครับคือความคลาสสิกเนี่ยมันบ่มีวันหาย classic never die ยิ่งเก่ายิ่งมีเสน่ห์ว่าก็ครับ ต่อด้วยอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใจกลางเมืองเชียงรายหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงรายหรือหอนาฬิกาเชียงรายครับเป็นศิลปะร่วมสมัยที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่มาเชียงรายแล้วต้องแวะมาเช็คอินสักครั้งครับ ขยับออกมานอกเมืองกันหน่อยพาเจ้า Dragon Max มายืดเส้นยืดสายที่สิงห์ปาร์คครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรขนาดใหญ่กว่า แปดพัน ไร่จุดเด่นที่นี่เลยก็คือสิงห์ทองตัวใหญ่เห็นมาแต่ไกลเลยครับเป็นอีกแลนด์มาร์คที่ต้องมาชมธรรมชาติที่สวยงามและมีกิจกรรมตลอดทั้งปีครับ ปิดท้ายวันด้วยการชมการแสดงแสงสีเสียงที่หอนาฬิกาเชียงรายในยามค่ำคืนครับเพราะในทุกๆวันเวลาหกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม และสามทุ่มจะมีการแสดงแสงสีเสียงที่สวยงามบ่แป้กลางวันเลยครับจากเมืองเก่าสู่ศิลปะร่วมสมัยบอกได้คำเดียวว่าเชียงรายมีครบจริงๆครับ เป็นได้บ้างครับกับ one day trip สั้นๆของผมกับ Dragon Max เห็นก็ครับว่าความสุขบ่จำเป็นต้องปรุงแต่งอย่างมากมายบอกว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเส้นทางจะเป็นยังไงขอแค่มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจอย่าง Dragon Max แค่นี้ทริปไหนก็สนุกครับ